ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะอยู่กับผมใน คลิปรีวิวอีกแล้วนะซึ่งเราจะมารีวิวของจากร้านการ์ตูนพี่พงษ์นะ ใช่สั่งจากร้านในอีกแล้วเป็น ของใหม่นะครับที่เป็นแคนโอราเคิลทิ้งแทงกับแคนลิงจ็อกเกอร์นะที่อยู่ใน เซตเดียวกันนะ ประมาณ3วันของก็ถึงนะ เป็นของชุดเสริมนะฮะประมาณนี้นะกล้องโฟกัสนะ ก็ไม่โฟกัส เอ๊ะ ไม่โฟกัสแล้ว แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคโฟกัสที่นี่โอเค นี่จะเป็น ภาษาไทยเนาะของเขาก็จะมีข้างหลังก็จะเป็นกระทงการ์ตูนขับนะ เป็นแวนการ์ด VGT VBT 08 ภาค 13 ชุดที่ 3 นะฮะ แล้วก็จะมี QR code นี่นั่นไปนะ แล้วก็ของเล่นนี้ ต้องอันนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า3ขวบแล้วก็นำเข้าปากนะฮะ ก็จะประมาณนั้นสำหรับเขาแต่ไม่ใช่เรา ก็ ต้องมาแกะ เกอร์อีก เลาะข้างเอานะ อันนี้คือ เพิ่งได้ของมาไม่นานมานี้แล้วก็ แกะเลยนะ ก็ของมันจะประมาณนี้แหละ จะแกะยากแกะเย็นในขนาดนี้ เข้าใจแล้วว่าต้องรักษา ทุกท่านสั่งของ ร้านเขาไม่ต้องห่วงนะร้านเขาแพ็คมาอย่างดีนะ ติดแล้ววะ ร้านนี้ผมซื้อใน Shopee นะของการ์ตูนพี่พงษ์นั่นเอง ใครที่อยากซื้อก็ไปหาซื้อเอานะตามเว็บก็ได้ แต่โทษทีทางเราจะถือแค่นี้เอง เปิดได้ยังวะ แล้วก็ จำได้ว่าเขาจะเปลี่ยน ใหม่เนาะจากขอบที่ไม่มีขอบกับ มีขอบใช่ไหมถ้าจำได้ ไม่อยู่นะ โอ้พัดเทปติดกันเยอะ พี่กลัว <laughs> กลัวของเสียแล้วครับพี่ ขาดไปแล้ว หมุนขาดไปแล้วไม่อยากให้มันขาดเลยนะ แต่ว่าเทปหนามาก โอ้โห โอ้โห หมดจังวะ ไม่หมดเลยเนี่ย หมดเถอะ นะ จะหนาไปไหน โอ้ โอเค <laughs> น่าจะตายละ เปิดได้ยัง นี่นะฮะ เขาจะ แผ่นหลังจะมีขอบนะแล้วก็จะมี คำว่ากราฟภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น นี่จะเป็น art นะ art ของ เฮเซยานะ ของลิ้งโจ็กเกอร์นะนี่จะมีขอบเงินด้วย ประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ข้างในของหลุดไปละ นี่จะมาแล้วเด็ก นี่นะ เป็นโอราเคิลกับลิงนะฮะแล้วก็นี่ครับหากว่ายังไม่มีการเปิดนะฮะจะเป็นแบบนี้ นี่คือยังไม่มีใครเปิดนะ แต่ถ้ามีการเปิดไปแล้วจะเป็นแบบนี้ นะฮะ ก็ระวังโดนหลอกกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เปิดออก โอ้โห ติดมาก อ๋ออันนี้ มาแล้ว แน่นแน่นนี่แหละ โอเคนะครับจะมีการ์ดสุ่มหลังกล่องด้วยนะ จะเป็นของแคนสองแคนเนาะไม่รู้จะได้แคนไหน ใบแรกจะเป็นใบโฆษณา ใบที่สอง นี่แหละ ฟึบเฮ้ย ได้เป็นของ แคนโอราเคิลลิงแทงนะถือว่าดีนะใบนี้ ดีดี โอเค ได้เป็น full art ใช่ไหมใช่ full art full art เนาะ โอเค เราจะมาดูการ์ดหน้ากล่องกันเลยนะจะเรียง ตั้งแต่หน้ากล่องไปจนท้ายเนาะ การ์ดใบแรกนะครับจะเป็นตัวนี้นะ เฮ้ยมือสั่น ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเป็นเกรด3นั่นเองนะ เทพสงครามนะพิชิตสวรรค์นะ ซูซาโนะนะ ซูซาโนะ จะมี skill auto ด้วยนะ skill auto กับ skill active นะ skill auto คือ เมื่อลงสนามดูการ์ด2ใบบนสุดกองการ์ดของคุณนะแสดง การ์ด1ใบไม่ อะไร ไม่เกิน1ใบ จากนั้นนำไปวางไว้บนสุดของกองการ์ดการ์ดที่เหลือนำไปเรียงไว้ใต้สุดของกองการ์ดตามใจชอบ skill active Counter Blast Soul Blast นะฮะแสดง การ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ นะครับ แสดง2แล้วก็นำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือนะใช้ความสามารถ trigger ที่ได้รับนะฮะ แล้วก็หากว่า ถ้าใน soul มีเกรด3เนี่ยจะแสดง3ใบแทน2ใบ นะอันนี้จำได้นะ อันนี้ แล้วก็ไอที่สุ่มได้ นี่ นำ2ใบเลยดี มีชื่อว่า โฟกัสหน่อย นะ เทพธิดาแห่งสุริยันนะอามาเทเลสึนะครับผมนะ skill auto จากกองการ์ดนะครับผมนะเมื่อถูกแสดงด้วยความสามารถของการ์ดนะใบการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของเรานะ Vanguard คนได้พลัง 10,000 คีบวก1นะจนจบ turn นะ skill auto van เลยนะเมื่อยิงโจมตีครับทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบนะดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ แสดง normal unit จากในนั้นไม่เกิน1ใบ และนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือนำการ์ดที่เหลือเรียง บนสุด เรียงอะไรวะ นำการ์ดที่เหลือเรียงไปไว้บนสุดของกองการ์ดของคุณ และสับและระวางตามใจชอบ ลิ้นพันได้ไงเนี่ยโอ้ ก็มันโฟกัสอะไรวะ การ์ดต่อมา เกรด3นะฮะ เทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยว อันอุดมสมบูรณ์ โอโตโกะ ซาอิเนะ อ่านผิดขออภัย จะมี skill auto เมื่อสนาม counter blast 1จั่วการ์ด2ใบเติมมือนะเติมมือง่ายๆเลยตรงนี้ แล้วก็ skill auto ที่ช่อง van เหมือนกันนะ เมื่อยิงโจมตีนะ คุณสามารถทิ้งการ์ด จากบนมือ3ใบได้ถ้าคุณทิ้งการ์ด3ใบ unit แถวหน้าทั้งหมด บวก 20,000 นะจนจบ turn และ unit นี้บวก คีอีก1นะแรงนะ แรง ต่อไปเกรด3อันนี้ยังอยู่ใน clan โอโตเทิร์นเนาะ เกรด3ครับ Battle Sister พารินนะ พาริส โอ้ย จุดเด่นมันคืออะไรคือตี 2-3 การ์ดใบนี้ เหนือมาเลยการ์ดใบนี้ไม่สามารถ ride ได้นะก็ skill auto ช่อง rear ครับเมื่อลงสนามครับแสดงการ์ด1ใบบนตัวจากกองการ์ดของคุณ ถ้าการ์ด ใบที่แสดงเป็น normal unit หรือ retire unit นี้นะคือต้องเป็น trigger ถึงจะได้เล่นการ์ดใบนี้เท่านั้น ดีจริงๆ ต่อมา กล้องโฟกัสอะไรเนี่ย เกรด3ชื่อว่า ปาปา จาวิสเหรอกิกิ อ่านผิดขออภัยนะ skill auto ช่อง rear เมื่อ unit ที่โจมตี counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ จากนั้นทิ้ง โอ้ย ทิ้ง trigger unit จากบนมือหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ unit นี้ได้รับพลัง15,000จนจบการต่อสู้ ง่ายๆ counter blast แล้วก็ counter blast จั่วทิ้ง trigger จั่วประมาณนั้น มาเกรดสองละ เกรดสองนะฮะ เทพธิดาแห่งสายน้ำหลา อิจิกิซิมะ skill จาก auto จากกองการ์ด เมื่อถูกแสดงด้วยความสามารถของการ์ด bind การ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ vanguard ของคุณ เออใช่ vanguard คนหนึ่งใบได้รับพลัง10,000ก็เหมือนกับไอใบนี้แหละ แต่แค่จะเปลี่ยนจากได้หมื่นคิเป็นหมื่นอย่างเดียว แล้วก็ skill auto ช่อง rear เมื่อลงสนามดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดของคุณนำไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ดของคุณ แสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ ถ้าการ์ดที่แสดงเป็น normal unit unit นี้บวกอีก10,000ประมาณนั้น เกรดสองผู้สื่อสารกับทวยเทพคุโรอิคาซิจิ skill active van rear หนึ่งครั้งต่อ turn soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ แสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดของคุณ ใช้งานความสามารถ trigger ทั้งหมดที่ได้จากการแสดง ถ้าแสดงไปในเมื่อ unit นี้บวกอีก6,000เอาเกรดสองอะผู้สื่อสารกับทวยเทพ ยาจิมาทาฮิโกะ auto ช่อง rear เมื่อ unit โจมตี ถ้าคุณมีการ์ดบนมือห้าใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากการ์ดคุณ ถ้าการ์ดที่ถูกแสดงเป็นการ์ด unit จนจบการต่อสู้คู่แข่งสามารถ call การ์ดบนมือได้เพียงการ์ดที่เป็นประเภท unit เดียวกับการ์ดที่ถูกแสดง อ๋อ เหมือนกับป้องกันเลยก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะ เกรดสองเซเปียแองจิส skill auto ช่อง rear เมื่อลงสนามดูการ์ดสามใบบนสุดจากการ์ดของคุณเรียงการ์ดเหล่านั้นไว้บนสุดของกองการ์ดของคุณ ตามลำดับตามใจชอบ อ่ะเกรดสองอีก วีรสตรีแห่งสงคราม คิกะประมาณนี้ auto ช่อง rear เมื่อนี้โจมตี soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ และ unit นี้ได้รับ5,000แล้วแต่คุณจะเล่นยังไง นี่ตัวเก่งเลย ดาบเทวะ อาเมโนะมุราคุมะ เออ skill คอร์ส van rear ใน turn คุณ ถ้าคุณเคยแสดงการ์ดจากกองการ์ดคุณยกความสามารถของการ์ด unit นี้บวกอีก5,000 skill auto ช่อง van rear เหมือนเดิม เมื่อลงสนามจากมือดูการ์ด5ใบหาการ์ดเกรด3 1ใบจากนั้นเมื่อหยิบการ์ดเกรด3ขึ้นมือแล้วก็ทิ้งมือ1ใบประมาณนั้นก็ตัวหาเกรด3ธรรมดา อ้าวเกรดหนึ่ง Officer Angis Active ช่อง rear rest unit นี้ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากการคุณ นำการ์ดใบนั้นไปไว้บนสุดหรือใต้สุดของกองการ์ดแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดของคุณ ถ้าการ์ดที่แสดงเป็น normal unit unit นี้ unit ของคุณหนึ่งใบ ที่อยู่ในแถวแนวตั้งกับ แถวแนวตั้งกับตัวนี้ การ์ด unit ของคุณหนึ่งใบที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ การ์ดใบ ได้รับ 10,000 Express ดีจริงๆอ่ะ ไวเตอร์ซิสเตอร์อันเฟนิสนะฮะ boost 9,000 ง่ายๆ อ่ะ ผู้สื่อสารกับถ้วยเทพมูโต auto ช่อง rear เมื่อสนาม counter blast หนึ่ง นำ normal unit หนึ่งใบจาก drop zone คนไปวางไว้บนสุด ของกองการ์ดถ้านำไป วางไว้ unit นี้บวกอีก 15,000เป็นการชุบใช่ไหมใช่ชุบเพื่อนอ่ะ ได้เรนเจอร์แองเจิลอ่ะ บนสนามดูการ์ดสองใบจากบนของการ์ดคนแสดงการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ และนำการ์ดนั้นไปวางไว้ บนสุดของกองการ์ดของคุณและนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ด้านสุดของการ์ดของคุณตามใจชอบ อ่ะเกรดหนึ่ง ยูซิตี้สงครามซึบากิอ่ะ auto rear เมื่อ จบการต่อสู้ที่อยู่ที่บูธ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบของคุณจั่วการ์ดหนึ่งใบดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดของการ์ดคุณและนำการ์ดใบนั้น ไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ดนะ ยังไม่หมดอ่ะ เกรดศูนย์ skill ตัวเริ่มอ่ะ โอเคแล้วก็มี critical trigger ที่เป็นพิทักษ์ shield 30,000 คิธรรมดา คิธรรมดา art ใหม่ ดอธรรมดา art ใหม่ ฮิวธรรมดา art ใหม่ แค่นั้นแหละ จะมีทั้งหมด1 2 3เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มีกี่ใบวะเนี่ย เดี๋ยวนับให้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 ใบ ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นใบสุ่ม นะจ๊ะนะจ๊ะ โอราเคิลให้มา22 22เนาะอันนี้ใบสุ่ม ต่อมา ลิงโจ๊กเกอร์นี่แหละ ของดี มาละ เกซี เทพจักรกล ปฐมกาล วอตโคเดเด้นะฮะ การ์ดใบนี้ไม่สามารถไล่ได้ skill auto เมื่อลงสนาม retire unit นี้ จะลงมาทำไม มีประเด็นอยู่นี่ เมื่อจบการต่อสู้ ที่ unit โจมตี vanguard ล็อก unit นี้ unit ของคุณ1ใบได้รับพลัง 10,000 ก็คือการจะเล่นใบนี้คือต้อง มีการชุบแล้วก็มันล็อกไว้ประมาณนั้น เพราะมันจะใช้กับตัวนี้ Alter Eagle มีเมซายา นี่โจ๊กเกอร์นะ อันนี้แคนลี่ละ skill active ช่อง vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn soul blast 1นำการ์ดที่มีชื่อแตกต่างกันจาก drop zone ลงช่อง rear guard แล้วล็อกไว้ แล้วก็ skill auto เมื่อ unit โจมตี เลือกการ์ดแล้วปลดล็อกกี่ใบก็ได้ แล้วการ์ดที่ปลดล็อกจะบวก10,000ง่ายดี เกรด3ต่อไป Screening Deleter วิโดกา auto ช่อง van เมื่อลงสนาม counter blast 1ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ delete vanguard ของคู่แข่ง แล้วก็ skill auto ช่อง rear เมื่อสนาม soul blast 1คู่แข่งจะไม่ถูก ปลด delete ใน end phase ถัดไปของตัวเอง เชื่อ <laughs> เชื่อ เอานะ เอาเรื่องนะ คือล็อกยาว2 turn นี่เหรอ ถ้าเขารับไม่ได้อะ เกรด3ต่อไป ไวเมอร์เทอร์แจ็ค auto van rear เมื่อสนาม counter blast 1 soul blast 1นำการ์ด1ใบจาก drop zone ลง rear ในสภาพถูกล็อก skill call ช่อง rear และการ์ดต่อสู้ที่นี้โจมตีถ้า คู่แข่งไม่สามารถ call normal unit ได้นอกจาก การ์ดเกรดศูนย์ บังคับใช่ไหม นี่ เห็นมันไม่เก่งแต่เขาว่าเก่งกัน เก่งจริงแหละ ริโตดิลิเตอร์ บายอน อ่านผิดขออภัย auto van rear เมื่อเริ่มต้น battle phase จะก๊อปปี้พลังของ vanguard 1ใบ เปลี่ยนพลังตัวของตัวเองเท่ากับ vanguard ยืน 70,000 ก๊อปมา 70,000 ประมาณนั้น ไอซี่เฟนเซอร์แห่งการย้ายมวลสาร auto ช่อง rear เมื่อยิงโจมตี ถ้าคุณมี vanguard ที่มีคำว่าเมสยาในชื่อการ์ด unit ที่บวกพลังอีก 5,000 จะจบการต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้นั้น ล็อก unit นี้ ง่ายดี เกรด2แยกกัน ต่อมา การจู่โจมอันรุนแรง แห่งปีตุคาต กัสโซล่านะ auto van rear เมื่อจบการต่อสู้ ที่ unit โจมตี vanguard counter blast 1นำการ์ดบนมือ1ใบไปวางไว้ช่อง rear guard ของคุณ และสภาพการ์ดถูกล็อกโชว์การ์ด1ใบ ตอนนี้ยังจำไม่ค่อยได้หรอก แต่พอไปเล่นจริงจะจำได้ วงแหวนอันกว้างใหญ่ ดีวอนิวลัส คอสคือ ถ้ามีการ์ดคว่ำอยู่ใน ไบโซนหรือบน circle ของใครก็ได้รวมกัน2ใบ หรือมากกว่า อันนี้บวก10,000เกรด2ตี20,000ต่อมาเกรด2อีกแล้ว เซอร์เซบิลิเตอร์กาเอนพลัง 9,000 อ่านแค่ชื่อแล้วก็ความสามารถต่อ auto van rear เมื่อหนีโจมตี vanguard counter blast 1ทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบในขณะที่คู่แข่งจะทำการต่อการในขณะที่คู่แข่งทำการ call ride ใน ride phase ของ turn ถัดไป หากไม่ทิ้งการ์ดจากบนมือเพิ่มเติม1ใบจะไม่สามารถทำการ ride ได้โอเค มาต่อ skill auto นะฮะ เมื่อ unit นี้โจม เมื่อ unit นี้ intercept ลงช่อง G การ์ด ถ้าการต่อสู้นั้นเป็นครั้งที่4หรือมากกว่าของ turn นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ย มาละ เห็นได้นี่ Lady Battle แห่ง ดาวเคราขาวนะ skill cross van rear ใน turn คุณ ถ้ามีการ์ดคว่ำอยู่บน circle หรือใน ride zone ของคุณของใครก็ได้อะ unit นี้บวก5,000 auto van rear เมื่อลงสนามจากบนมือ เปิด5ใบหา3ทิ้งมือ1ใบ แล้วก็สับกองการ์ดนะฟู่ประมาณนั้นเกรดหนึ่ง ก็ตัวหาเกรด3ไง ใบต่อไป โอ้ชื่อ การกระแทกอันรุนแรงแห่งความบิดเบี้ยว วามาเนน auto ช่อง rear เมื่อการ์ดใบนี้ถูกปลดล็อกจั่วการ์ดหนึ่งใบความสามารถนี้สามารถ ใช้งานโดยการ์ดที่มีชื่อเดียวกันได้เพียงละหนึ่งครั้ง ประมาณว่าจะปลดล็อก แบบซ้ำกันไม่ได้ใช่ไหม ผู้ควบคุม ความว่างเปล่า auto van rear เมื่อยิงโจมตี van โจมตี hit vanguard หรือโจมตี unit หรือ boost และ hit vanguard นำการ์ดจากบนมือหนึ่งใบลงช่อง rear guard ในสภาพล็อกจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค รู้เรื่อง อันนี้เดี๋ยวนะ การ์ดที่ถูกล็อกจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่อเป็น turn เจ้าของที่ถูกปลดล็อกและจำหน่าย เกรดหนึ่งมาแล้ว Enduring Leader เซงกาโอน auto ช่อง rear เมื่อ unit นี้ ถูก retire จาก rear guard ride การ์ดเกรดศูนย์จาก drop zone คูณ2ใบในสภาพคว่ำ call การ์ดใบนี้ในช่อง rear guard ในสภาพ rest ก็คือไม่ยอมตายไงถือว่าเถอะ เกรดหนึ่งต่อไป Stringent Deleter อีเกิลมา auto ช่อง rear เมื่อ อะไรวะ ไม่เคยเจอ skill นี้ เมื่อ fighter คนใดก็ตาม ค้นหาการ์ดจากกองการ์ดด้วยตัวเองด้วยความสามารถของการ์ดตัวเอง fighter คนนั้น soul blast หนึ่ง ถึงไม่มี soul ก็สามารถทำได้ ถึงไม่มี soul ก็ไม่สามารถค้นหาได้ เป็นการแบน fighter ไม่ให้หา เชี่ย <laughs> ชิคเคอ่ะ อันนี้จาก auto จาก drop zone นะ เมื่อ vanguard ของคู่แข่งถูก delete สามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้ ดูโหดเนาะ ตัวเริ่ม นี่ คิพิทักษ์ชิว30,000คิธรรมดา art ใหม่ คิธรรมดา art เก่า ดอธรรมดา art ใหม่ ฮิวธรรมดาแบบใหม่ การ์ดเวท Clear Flame น้ำมนต์ชำระคำสาป เลือก circle ของคนหนึ่งช่องปลดล็อก การ์ดจากบน circle แล้วก็ stand rear guard ที่ยืนอยู่บน circle นั้น ถ้าคุณปลดล็อกหรือ stand จั่วการ์ดหนึ่งใบ มันเป็นการ์ดออเดอร์ใช่ไหม ต่อไป unit ที่กำลัง ถูกโจมตีอยู่ของคนหนึ่งใบได้รับ 20,000 จนจบการต่อสู้นั้น โอ้ชิว 20,000 แล้วนี่ ดีจริงๆปกติจะชิวนี่ Force 1 2ใบ Force 2 2ใบ Protect 2ใบ Protect 2 2ใบประมาณนี้ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับฟูสำหรับ ของทั้งหมดนะ เดี๋ยวเรามานับกันว่า Oracle มีกี่ใบ เอ้ยไม่ใช่ Oracle มี22ลิงมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23ใบเอง นี่ไงมันก็มีบอกอยู่ ตรงไหนวะ นี่ไง ลิงจ็อกเกอร์มี22 Oracle มี22แล้ว ก็เป็น Normal Order 1ใบ ก็คืออันนี้ ก็สุ่มหลังกล่องที่ได้เป็นอย่างนี้ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ การ์ดทั้งหมดก็จะมี เท่าไหร่วะ22 22บวก22เป็น24 45ใบแล้วก็สุ่มหลังกล่อง46นั่นแหละ แล้วก็ของอันนี้เพิ่มเติมอีก47 48 49 50 51 52 53 54 55ใบ จบ